อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้โรคกำลังระบาดนะครับ เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องนี่ครับ เป็นเครื่องพ่นยุง สั่งมาจากลาซาด้า ราคาน่าจะอยู่ หมุนวาล์วแก๊สนี่ครับ ให้มันดังขึ้นแนวนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ นะครับ เปิดให้เผาให้หม่องนี้มันแดงครับ นะครับ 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 กดพ่นออกครับ เพื่อจะฆ่าแมลงฆ่ายุงนะครับ บ่ให้มันมารบกวนงัวเฮานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเฟซบุ๊กแฟนเพจทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ คลิปนี้บ่าวหนุ่ยหนุ่มภูธรครับ ครับ คลิปนี้อยู่กับงัวกับควายนะครับ บ่ได้ไปทำงานนะครับ ถือโอกาสได้ลงมาเล่นนำงัวนำควายนะครับ มาในบรรยากาศฝนกำลังตกนะครับ ฝนกำลังตก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งงัว นี่ก็เป็นงัวที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ มีอยู่ประมาณสี่ห้าโตนะครับ ที่เลี้ยงไว้ มื้อนี้บ่ได้เอาออกจากคอกนะครับ เพราะว่าเนื่องในฝนตกนะครับ ช่วงนี้เข้าฤดูหน้าฝนเต็มรูปแบบเลยนะครับ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เอาออกจากคอกนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็ถึงฤดูกาลเฮ็ดนานะครับ ก็บ่มีหม่องล่ามนำนะครับ บ่มีหม่องปล่อยก็ต้องเอาไว้ในคอกนะครับ เอาไว้ในคอก แล้วก็ต้องหาหญ้าหาหยังให้มันกินนะครับ เพราะว่างัวมันต้องกินหญ้ากินหลายนะครับ งัวผม นี่ผมก็ได้ผูกไว้อยู่ครับ ข้างนอกนี่หญ้า เกี่ยวของเจ้าของแหน่ เกี่ยวนำคันแทนำหยังแหน่นะครับ ฝนตกบ่ได้เอาออก ช่วงนี้บ่ได้เอาออกจากคอกกับพวกแมงวันยุงก็หลายนะครับ ฮอดหน้าฝนแล้ว พวกยุงพวกแมลงวันก็หลาย มาดังไฟให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้โรคกำลังระบาดนะครับ เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ มาจากพวกแมลงนะครับ เป็นพวกแมลงวัน โตฮีนนะครับ พวกยุงพวกนี้ เป็นตัวนำพาเชื้อโรคมานะครับ ในฝนตกแบบนี้ยุงแฮ่งหลายนะครับ ผมก็เลยได้สั่งเครื่องพ่นยุงมานะครับ เป็นเครื่องพ่นยุงแบบพกพานะครับ สั่งมาจากลาซาด้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ครับ เป็นเครื่องนี่ครับ เป็นเครื่องพ่นยุง สั่งมาจากลาซาด้า ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 590 นะครับ 590 รวมค่าส่งแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ เป็นแบบป๊อกกี้นะครับ แล้วก็มีแก๊สพร้อมนะครับ ผมก็ได้ลองใช้เบิ่งสองสามเทื่อนะครับ ก็ใช้ดีอยู่เด้อล่ะครับ ซ่อยได้หลายเติบนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้โรคภัย โอ้ หัวตำไม้พี่น้อง โรคภัยกำลังหลายนะครับ งัว โอ้ย งัวตัวละ 3-4 หมื่นนะครับ ตัวละ 2-3 หมื่น เป็นมารักษายากนะครับ ผมเห็นในคลิปในโซเชียลนะครับ ในเฟซบุ๊กเพิ่นแชร์ลง อู้ ตายแบบหลายครับ จักงัวน้อยงัวใหญ่ เลี้ยงแต่สิใหญ่นะครับ มาตาย โอ้ ก็เลยป้องกันไว้นะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ได้บอกหมอเพิ่นมาฉีดยาไว้ให้แล้วครับ แต่ตอนต้นเดือนที่แล้วนะครับ เพิ่นฉีดยาป้องกันนี่ครับ วัคซีน ก็ไปส่วนหนึ่งนะครับ เฮาก็บ่อุ่นใจปานใดเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามันมาจากแมลงนะครับ หรือว่าตัวนำพานี่จะมาจากแมลง เป็นพวกยุง พวกฮีน พวกแมลงวันนี่นะครับ ผมก็เลยว่า โอ้ ผมเห็นในเฟซบุ๊กเพิ่นฉีดเครื่องพ่นยุงนี่ครับ ผมก็เลยสั่งในลาซาด้ามา ราคาที่ผมบอกไว้นะครับ เพื่อเราจะป้องกันอีกทางหนึ่งนะครับ บ่ให้แมลง บ่ให้ฮีน ตัวสำคัญเนี่ย ตัวฮีนนะครับ เขาว่าพานำโรคมาหางัวหาควายนะครับ ตอนนี้เป็นฮอดหมูนะครับ หมูก็เป็นนะครับ ไป เดี๋ยวผมสิไปพาไปเบิ่งวิธีการใช้เครื่องพ่นยุงนำกันครับ ว่ามันใช้ดีบ่ แต่ว่าผมก็เลยลองใช้เบิ่งนี่ล่ะ ผมก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงงัวนะครับ เพื่อจะเห็นแล้วว่าถ้ามันถูกใจนะครับ เพื่ออยากสั่งซื้อหรือว่าหาซื้อมาใช้นะครับ ป้องกันงัวเฮานะครับ โอ้ ตัวละ 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นนะครับ บางตัวงัวเพิ่นงามๆนี่ขายเป็นแสนก็มี ถ้ามาเป็นโรคตายนี่เสียดายนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ วิธีการใช้ วิธีการพ่นเขาเฮ็ดกันแบบใดนะครับ ครับ นี่เป็นเครื่องพ่นยุงนะครับ ที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับ ผมสั่งมาในราคา 599 บาท รวมค่าขนส่งน่าจะ 600 กว่าบาทนี่ครับ อันนี้ผมก็ได้สมน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้น้ำยาเพิ่นจะใช้กับน้ำมันโซล่านะครับ หรือน้ำมันดีเซลนะครับ น่าจะ 1 ลิตรต่อฝาหนึ่งนะครับ ที่ผมได้สมไปไว้ เพิ่นได้เขียนบอกในคู่มือนะครับ แล้วก็อีกมีอย่างหนึ่งก็คือแก๊สกระป๋องนะครับ แล้วก็มีตัวปล่อยไฟนะครับ วิธีการใช้ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนะครับ ว่าใช้แบบใดนะครับ ขั้นตอนแรกนี่ เฮาสมน้ำยาเรียบร้อยนะครับ สมน้ำยาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เฮาก็ขันเข้าเรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกให้เปิดนี่ครับ เปิดวาล์วแก๊สครับ หมุนวาล์วแก๊สนี่ครับ ให้มันดังขึ้นแนวนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดนี่ครับ นะครับ เปิดให้เผาให้หม่องนี้มันแดงครับ ช่วงที่เฮารอมันเผาไอ้ท่อมันแดงนี่ เฮาก็ปั๊มน้ำยาถ่านะครับ ปั๊มไปเรื่อยๆ จนกว่ามันตึงมือนะครับ ปั๊มไปเรื่อยๆ ครับ ปั๊มไปเรื่อยๆ กะว่าตึงมือแล้วเฮาก็หยุดนะครับ เฮาก็รอให้มันเผาให้ท่อแดงๆ นะครับ <coughs> ถ้ามันได้ที่มันสิมีควันออกหม่องน้ำมันฉีดออกนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ป้องกันไว้ครับพี่น้อง โอ้ย งัวควายตัวละเท่าไหร่หมื่นนะครับ เทื่อจะเลี้ยงใหญ่ ออกลูกปีละเทื่อมาเป็นโรคตายนี่เสียดายนะครับพี่น้อง ท่านใดบ่เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่บ่ฮู้หรอกครับ นี่ครับ เริ่มจะได้แล้วครับ เริ่มจะได้แล้ว เริ่มจะมีควันออกเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเริ่มมีควันออกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ นะครับ นะครับ กดพ่นออกครับ เพื่อจะฆ่าแมลงฆ่ายุงนะครับ บ่ให้มันมารบกวนงัวเฮานะครับ มากัดมาหยังงัวเฮา นี่ครับ นี่ครับ การใช้งาน พ่นไปเลยครับ พ่นไปครับ นี่ครับ นี่ครับ พ่นไป พ่น พ่น พ่นไปครับ พ่นให้มันทั่วเลยครับ พวกแมลง พวกยุง พวกหยังมันจะตายนะครับ อันนี้เพิ่นบอกมาว่าปลอดภัยทั้งงัวทั้งคนนะครับ บ่มีอันตรายนะครับ บ่มีอันตรายต่องัวต่อคนนะครับ แล้วเราพ่นไปเรื่อยทั่วคอกเลยครับ พ่นไปเรื่อย ท่านใดได้เข้ามารับชมกับผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่ครับ แมลงแบบหลายนะครับ พวกยุงพวกหยังนี่ครับ ฉีดพ่นเข้าไปครับ พวกยุงลายนะครับ ช่วงกลางเว็นนี่ก็ยุงลายนะครับ หากินนะครับ ครับ ฉีดไปเรื่อย ครับ ครับ พวกแมลงพวกยุงนะครับ ฉีดไว้ ฉีดไปให้มันทั่วเลยนะครับ ครับ คันซั้นคลิปนี้บ่าวหนุ่ยผมก็ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ